ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัส
สวัสดีครับ ที่นี่ไปรษณีย์ไทย
ครับผม
คุณมีพัสดุหนึ่งชิ้นที่ยังไม่ได้รับ ติดต่อสอบถามกดเก้า ติดต่อสอบถามกดเก้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมีพัสดุอะไรมาครับ
ครับสวัสดีครับ
มีพัสดุอะไรมาครับ
สวัสดี ครับเมื่อสักครู่มีทางไปรษณีย์ติดต่อไปแจ้งว่าอย่างไรบ้างครับ
แจ้งว่ามีพัสดุตกค้างยังไม่ได้รับครับ
อืมตอนนี้ไม่ทราบว่าเขาได้แจ้งหมายเลขพัสดุด้วยไหมครับ
ไม่ได้บอกเลยครับ
ผมไม่ได้แจ้งนะครับ
ไม่ได้แจ้งเลยครับ
อาจจะนี้หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดเก้า ครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับ ครับ
ครับเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของคุณครับที่ถูกต้องนะครับ
ถูกครับ
เดี๋ยวรบกวนถือสายแล้วเราทำการตรวจสอบสักครู่ครับ
ครับ
ครับขอหมายเลขที่สองครับ
ครับผม เป็นพัสดุอะไรครับ
ตรงนี้ในจากที่ ครับซึ่งตรงนี้ในจากที่เราทำการตรวจสอบภายในระบบนะครับภายใต้หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดเก้าศูนย์ เจ็ดเจ็ด
ครับ
ตรงนี้ไม่ทราบว่าผมกำลังเรียนสายอยู่กับคุณอะไรครับ
ผมชาติชายครับ
ตอนนี้คุณศักดิ์ชัยนามสกุลอะไรครับ
จำปาดงครับ
คุณศักดิ์ชัยจำปาดงใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับ
ครับหรือครับขออภัยครับ
ครับผม
ครับซึ่งตรงนี้จากที่เราทำรายการตรวจสอบนะครับภายใต้ชื่อของคุณศักดิ์ชัยเนี่ยนะครับมีพัสดุหนึ่งชิ้น
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นพัสดุที่คุณศักดิ์ชัยนะครับได้ทำรายการจัดส่งไปให้กับนายขวัญผ่องใส ผู้รับปลายทางที่จังหวัดแพร่
ครับ
เมื่อวันที่หกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ สามสิบ น.นะครับแต่พัสดุชิ้นนี้เนี่ยไม่สามารถทำรายการจัดส่งให้ได้
อ่า ครับ
เนื่องจากพัสดุไม่ผ่านการตรวจสอบของทางด่านคัดแยกพัสดุ
อ่า
ตรงนี้เนี่ยทางเราไม่ทราบว่าคุณศักดิ์ชัยนะครับได้ทำรายการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้เนี่ยด้วยตนเองไหมครับ
ไม่ได้ส่งครับ ไม่ได้ไปส่งเลยครับ
ตอนนี้คุณศักดิ์ชัยไม่ได้ทำรายการ อ๋อ อะไรไม่ทราบว่ารู้จักกับนายขวัญผ่องใสผู้รับปลายทางไหมครับ
ไม่รู้จักเลยครับ
ผมไม่รู้จักเลยเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยที่ทางเราติดต่อเข้าไปหาคุณศักดิ์ชัยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า เมื่อวันที่หกมีนาคมนะครับได้มีรายชื่อของคุณศักดิ์ชัยเนี่ยนะครับ และลงทะเบียนทำรายการจัดส่งพัสดุ ซึ่งทางเราเนี่ยทำรายการตรวจสอบภายในกล่องพัสดุพบว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นการจัดส่งเสื้อผ้านะครับจำนวนห้าชุด
ครับ
สมุดเดินทางชาวต่างชาติเก้าเล่ม
ครับ
บัตร เอ ที เอ็ม เจ็ดใบนะครับและสมุดบัญชีธนาคารอีกจำนวนเจ็ดเล่ม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับคุณศักดิ์ชัยเนี่ยยืนยันนะครับ ว่าไม่ได้ทำรายการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้ครับ
อ๋อยืนยันครับ
ครับแต่ตรงนี้คุณศักดิ์ชัยนะครับ ยืนยันว่าไม่ได้ทำรายการจัดส่ง และไม่รู้จักกับนายขวัญทองใสผู้รับปลายทาง
ไม่รู้จักเลยครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมครับ ซึ่งตรงนี้คุณศักดิ์ชัยเองเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่ว่า
เออ
ข้อมูลส่วนตัวของคุณศักดิ์ชัยเองเนี่ยเกิดการรั่วไหลนะครับ แล้วถูกบุคคลอื่นนำมาทำการแอบอ้างในการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้เนี่ย
อ๋อน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ซึ่งตรงนี้คุณศักดิ์ชัยคิดว่าพอจะเป็นไปได้ไหมครับ
น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ
ตรงนี้โดยปกติแล้วเนี่ยทางไปรษณีย์ไทยนะครับทางเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน ในการยืนยันทำรายการจัดส่งพัสดุทุกครั้งนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณศักดิ์ชัยเองเนี่ยได้ทำบัตรประชาชนสูญหาย หรือว่าถ่ายพวกเอกสารไปทำธุรกรรมที่ไหนมาบ้างไหมครับ
ไม่เคยหายเลยนะฮะ ทำธุรกรรมเหรอ ก็เคยไปทำธุรกรรมนะ
ครับใช่ครับ ถ่ายเอกสารไปทำธุรกรรมใช่ไหม
ใช่ใช่ถ่ายเอกสาร
อ่าตรงนี้เนี่ยเวลาที่นำไปทำธุรกรรมเนี่ยนะครับตัวของคุณศักดิ์ชัยเองเนี่ย ได้เซ็นกำกับไว้ทุกครั้งไหมครับว่าใช้สำหรับทำธุรกรรมนี้เท่านั้นนะครับ
อ๋อ กาแล้วก็เขียนว่าใช้ใน การ ดำเนินการครั้งนี้เท่านั้น
อ่า
ครับ
ใช้ในการทำธุรกรรมนี้เท่านั้นถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
อ่าครับตรงนี้ถูกต้องนะครับ
ครับ
แล้วเคยกรอกพวกข้อมูลส่วนตัวเนี่ย ลงไปในพวกเว็บไซต์ออนไลน์พอจะมีไหมครับพวกสินเชื่อออนไลน์หรือว่าการสั่งของตามเพจ เฟซบุ๊ก ที่กับพวกนี้นะครับ
โอ้ไม่เคยสั่งของเลยครับ
ผมไม่เคยสั่งของออนไลน์เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับก็คือตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทางเราเนี่ยก็ยังไม่สามารถทราบได้อย่างแน่ชัดนะครับ ว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณศักดิ์ชัยเองเนี่ยเกิดการรั่วไหลออกมาได้ยังไง หรือว่าเกิดการรั่วไหลออกมาจากช่องทางไหนนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะนำเอกสารหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณศักดิ์ชัยเนี่ย ไปปลอมแปลงเป็นเอกสารหรือว่าปลอมแปลงเป็นบัตรประชาชน แล้วนำเข้ามาทำการแอบอ้างนะครับในการจัดส่งพัสดุในส่วนตรงนี้ได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณศักดิ์ชัยเองเนี่ยนะครับยืนยันว่าไม่ได้ทำรายการจัดส่งจริงๆเบื้องต้นตรงนี้ทางไปรษณีย์ไทยนะครับขอแนะนำให้คุณศักดิ์ชัยเนี่ยนะครับดำเนินการแจ้งความหรือลงบันทึกประจำวันเพื่อยืนยันตัวตนนี้ก่อนจะดีกว่าครับ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับจะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับและก็รายละเอียดเกี่ยวกับพัสดุชิ้นนี้ให้กับตัวคุณศักดิ์ชัย
ครับ
ซึ่งในตรงนี้เนี่ยทางเรารบกวนคุณศักดิ์ชัยนะครับพอจะมีกระดาษและปากกานะครับเพื่อนำมาจดข้อมูลที่ทางเราเนี่ยจะแจ้งให้
ครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลนะครับที่ทางเราให้คุณศักดิ์ชัยเนี่ยนำไปทำการแจ้งความแล้วก็ชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหากระดาษกัน
ครับครับได้ครับ
เอากระดาษได้แล้วครับ
ครับตรงนี้คุณศักดิ์ชัยได้กระดาษและปากกาแล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยบรรทัดแรกเลยนะครับจะเป็นชื่อของตัวผมเองนะครับ พนักงานผู้แจ้งข้อมูล
พนักงานผู้แจ้งข้อมูลครับ
ครับนายพิษณุงามจันทร์
นายพิษณุงามจันทร์ครับ
อ่าครับต่อไปตรงนี้จะเป็นรหัสพนักงานนะครับ รหัสพนักงาน สี่เจ็ดสามสามเจ็ดสองครับ
รหัสพนักงาน สี่เจ็ดสามสามเจ็ดสอง
ครับถูกต้องครับเดี๋ยวตรงนี้คุณศักดิ์ชัยขึ้นบรรทัดต่อไปนะครับ ต้นทางการจัดส่ง
ช่องทางการจัดส่ง
อ่ะ ครับต้นทางการจัดส่งนะครับ
ต้นทางนี้
ไปรษณีย์ไทยสาขาอ่ะครับไปรษณีย์ไทยสาขาภูเก็ต
สาขาภูเก็ต
ครับถูกต้องครับ
ครับ
ครับตรงนี้อ่ะต่อไปนะครับ
ครับ
วันที่จัดส่งครับ
วันที่จัดส่ง
นะครับวันที่จัดส่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
หกมีนาสองห้าหกเจ็ดครับ
ครับเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น
เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ครับ
ครับจากนี้ผู้สักชายขึ้นบรรทัดต่อไปนะครับ ผู้จัดส่ง
ผู้จัดส่งครับ
ครับผู้จัดส่งนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นรายชื่อนะครับของคุณศักดิ์ชัยที่ว่าถูกบุคคลอื่นเนี่ยนำมาทำการแอบอ้างในการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้นะครับ
อ๋อครับ
ทีนี้รบกวนคุณศักดิ์ชัยเนี่ยใส่ชื่ออ่าครับแล้วก็นามสกุลเนาะ แล้วก็วงเล็บด้านท้ายนะครับว่าถูกแอบอ้าง
ครับ ครับ ถูกแอบอ้างนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ อาจจะนี้คุณศักดิ์ชัยขึ้นบรรทัดต่อไปนะครับ ผู้รับปลายทาง
ผู้รับปลายทางครับ
ครับผู้รับปลายทางนะครับนายขวัญผ่องใส
นายขวัญผ่องใสครับ
ครับนายขวัญผ่องใสนะครับบ้านเลขที่ห้า
เลขที่ห้าครับ
ครับบ้านเลขที่ห้านะครับหมู่หนึ่งตำบลในเวียง
หมู่หนึ่งตำบลในเวียงครับ
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ
แต่ตรงนี้ต่อไปจะเป็นรหัสไปรษณีย์นะครับของทางจังหวัดแพร่
ครับ
ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับหรือว่าห้าหมื่นสี่พันนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวตรงนี้บรรทัดต่อไปนะครับบรรทัดสุดท้าย
ครับ
หมายเลขอายัดพัสดุ
หมายเลขอายัดพัสดุครับ
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
แปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ดครับ
หมายเหตุ
หมายเหตุครับ
กับหมายเหตุนะครับ มีเสื้อผ้าจำนวนห้าชุด
เสื้อผ้าห้าชุดครับ
ต่อไปนะครับ สมุดเดินทางชาวต่างชาติเก้าเล่ม
สมุดเดินทางชาวต่างชาติ กี่เล่มนะฮะ
กับเก้าเล่มครับ
เก้าเล่ม
อ่าครับสมุดเดินทางชาวต่างชาติเก้าเล่มนะครับ
ครับ
บัตร เอ ที เอ็ม เจ็ดใบ
บัตร เอ ที เอ็ม เจ็ดใบ
ครับเจ็ดใบ ครับ ต่อไปนะครับ สมุดบัญชีธนาคารเจ็ดเล่ม
เจ็ดเล่ม สมุดบัญชีธนาคารเจ็ดเล่มนะครับ
อ่าครับถูกต้องครับครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยทางเราขออนุญาตสอบถามตัวของคุณศักดิ์ชัยนิดนึงนะครับ
ครับ
ทางเราไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณศักดิ์ชัยเนี่ยนะครับอ่า
ครับ
เคยรับจ้างเปิดบัญชีใครใช้บ้างไหมครับหรือว่าเคยทำพวกสมุดบัญชีเนี่ยสูญหายบ้างไหม
ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยหายเลยครับ
อ่าครับไม่เคยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณศักดิ์ชัยเนี่ยยืนยันนะครับทางเราเนี่ยเกรงว่า คุณศักดิ์ชัยเนี่ยน่าจะถูกแอบอ้างนะครับในการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้
ครับ
และก็เอกสารภายในกล่องพัสดุตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าสมุดบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับหนึ่งในเจ็ดเล่มตรงนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับได้แจ้งมาว่า
ครับ
ได้มีการปลอมแปลงเอกสารเนี่ยเป็นรายชื่อนะครับของคุณศักดิ์ชัยเนี่ยอยู่หนึ่งเล่ม
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้คุณศักดิ์ชัยเขียนต่อนะครับว่า มีหนึ่งเล่มเป็นชื่อครับ
มีหนึ่งเล่ม เป็นชื่อ
มีหนึ่งเล่มเป็นชื่อของคุณศักดิ์ชัยครับแต่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารอะไรหรือว่ามียอดสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยคุณศักดิ์ชัยสามารถนำคำถามนี้เนี่ยไปสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้เลยนะครับให้เขาตรวจสอบให้นะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้คุณศักดิ์ชัยทันไหม
อ๋อทันครับทันครับ
มีหนึ่งเล่มเป็นชื่อของคุณศักดิ์ชัยนะครับอยู่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วนะครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับรบกวนคุณศักดิ์ชัยเนี่ย นะครับทวนข้อมูลที่ทางกระผมให้จดไปเมื่อสักครู่นี้นะเพื่อตรวจสอบ เดี๋ยวผิดพลาดตรงไหนเดี๋ยวเราจะได้รีบทำการแก้ไขให้นะครับ
ครับ อ๋อ
ตัวนี้ อ่า
ครับ ให้ทวนใช่ไหมครับ
ครับตัวนี้ทางอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเรา ทวนเองก็ได้ครับนี่ก็คือเดี๋ยวอ่ารหัสพนักงานผู้แจ้งข้อมูลตรงนี้เนี่ยรหัสอะไรครับ
รหัสพนักงานสี่เจ็ดสามสามเจ็ดสอง
อ่าครับถูกต้องครับแล้วผู้รับปลายทางมีชื่อว่าอะไรครับผู้รับปลายทาง
ผู้รับปลายทางนายขวัญผ่องใส
อ่าครับถูกต้องครับต่อไปตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ หมายเลขอายัดพัสดุตรงนี้เนี่ยหมายเลขอะไรครับ
หมายเลขอายัดพัสดุสี่เก้าศูนย์แปดเก้าเจ็ด
อ่าครับถูกต้องครับซึ่งข้อมูลในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลในการแจ้งความที่ครบถ้วนแล้วนะครับทางเราไม่ทราบว่าคุณศักดิ์ชัยเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับได้อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตไหม
อ๋อ ผมไม่ได้อยู่ภูเก็ตแล้วครับ ผมอยู่ชลบุรีครับ
อ๋อตัวคุณศักดิ์ชัยไม่ได้อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตด้วย อ๋อ เอาแล้วตัวคุณศักดิ์ชัยเองเนี่ยเคยเดินทางไปเที่ยวหรือว่าไปทำธุระอะไรบ้างไหมครับในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
อ๋อภูเก็ตไม่เคยไปเลยนะ
อ๋อไม่เคยเดินทางไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับก็คือในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทางเราเนี่ยให้คุณศักดิ์ชัยนะครับเดินทางไปแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันนะครับ ที่สภ.เมืองภูเก็ตสภ.จุดเกิดเหตุเนี่ยตรงนี้เนี่ยคุณศักดิ์ชัยเองเนี่ยคงไม่สะดวกที่จะเดินทางไปถูกต้องไหมครับ
โอ้ ผมไม่สะดวกแล้วครับไกลเหลือเกิน
อ่า อ่าใช่ครับก็คือเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณศักดิ์ชัยเนี่ยไม่สะดวกที่จะเดินทางไปนะครับ
ครับ
ตรงนี้ทางไปรษณีย์ไทยเนี่ยมีนโยบายนะครับในการช่วยเหลือตัวของคุณศักดิ์ชัย
ครับ
โดยการติดต่อประสานงานนะครับไปยังสภ.เมืองภูเก็ตสภ.จุดเกิดเหตุ
อ๋อขอบคุณมากเลย
เพื่อให้คุณศักดิ์ชัยเนี่ยได้ทำการแจ้งความ เพื่อให้คุณศักดิ์ชัยได้ทำการแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ครับ ครับ
คุณศักดิ์ชัยเองเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวขอบคุณมากเลยครับ
ครับก็คือเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย หลังจากที่ผมเนี่ยประสานงานไปใช่ไหมครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรับสายคุณศักดิ์ชัยขึ้นมา
ครับ ครับ
ให้คุณศักดิ์ชัยเนี่ยแจ้งว่า
ครับ
คุณศักดิ์ชัยเนี่ยเข้ามาขอแจ้งความนะครับ
ครับ
คุณเป็นผู้เสียหายถูกบุคคลอื่นแอบอ้างนำข้อมูลส่วนตัวมาทำการจัดส่งพัสดุ
ครับ
แล้วก็นำข้อมูลที่ทางกระผมให้จดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยขอเข้าแจ้งความนะครับตรงนี้คุณศักดิ์ชัยเข้าใจนะครับ
ครับ ขอเข้าใจเลยครับ
อ่าครับเดี๋ยวตรงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับตลอดการสนทนาในครั้งนี้ทางไปรษณีย์ไทยได้ทำการบันทึกเสียงการสนทนา เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับในการยืนยันว่าคุณศักดิ์ชัยเนี่ย
ครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้ ตรงนี้คุณศักดิ์ชัยเนี่ยยืนยันนะครับ
ครับ ยืนยันครับ
อ่ะครับเดี๋ยวตรงนี้รบกวนคุณศักดิ์ชัยเนี่ยไม่ต้องวางสายนะครับเดี๋ยวรบกวนถือสายรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการรับสายขึ้นมาสักครู่เดียวตรงนี้ไปรษณีย์ไทยยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สภ.ภูธรเมืองภูเก็ตครับ
สภ.เมืองภูเก็ตอ๋อคุณ
ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ในร้อยในร้อยหรือว่าสารวัตรครับ
เดี๋ยวนั้นนะครับคือติดต่อเข้ามาเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยร้อยตำรวจเอกพลทครับ
อ๋ออ๋อท่าน
เป็นรองสารวัตรสืบสวนครับ
สวัสดีครับท่านร้อยตำรวจเอก สวัสดีครับท่านรองสารวัตร
มีอะไรเกิด
ก็มีไปรษณีย์โทรมาบอกว่า มีคนเอาของไปส่งใช้ชื่อผมนะฮะจะให้ให้จะให้มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ทำไมเข้ามาที่สภ.ด้วยตัวเองล่ะครับ
อ๋อผมอยู่ชลบุรีไม่สะดวกเลยฮะ จะรบกวนสารวัตรหน่อยครับ
เรื่องขอทราบรายละเอียดนิดนึงนะครับเกิดอะไรขึ้น
อ๋อก็มีพนักงาน ไปรษณีย์นะฮะ ที่ชื่อพิษณุงามจันทร์เนี่ยรหัสพนักงานเจ็ดสี่เอ้ยสี่เจ็ดสามสามเจ็ดสอง แจ้งว่า มีมีการจัดส่ง ของที่ไปรษณีย์ไปจากสาขาภูเก็ตนะฮะวันที่หกมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเวลาประมาณ สิบสี่จุดสามศูนย์ น คนจัดส่งชื่อศักดิ์ชายจำปาดงก็เป็นชื่อผมเนี่ยฮะแต่ผมถูกแอบอ้างนะครับ ผู้รับปลายทางก็นายขวัญผ่องใส อยู่บ้านเลขที่ห้าหมู่หนึ่งตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่รหัสไปรษณีย์ ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หมายเลขอายัดพัสดุสี่เก้าศูนย์แปดเก้าเจ็ด แล้วก็มีหมายเหตุมี ที่ส่งของไปนะมีเสื้อผ้าห้าชุด สมุดเดินทางของชาวต่างชาติเก้าเล่มบัตร เอ ที เอ็ม เจ็ดใบ สมุดบัญชีธนาคารเจ็ดเล่ม หนึ่งในหนึ่งในเจ็ดเล่มก็เป็นชื่อของนายศักดิ์ชายจำปาดงชื่อผมนะครับ เนี่ยฮะเขาแจ้งมาแบบนี้ให้มาแจ้งสารวัตรนะครับ
ตัวคุณเองเนี่ยนะครับเป็นข้าราชการหรือเปล่า
ผมไม่เป็นนะครับปลดเกษียณแล้วอยู่บ้านนะ
เป็น
อยู่บ้าน
ข้าราชการปกตินะครับขอทราบในส่วนของยศและตำแหน่ง
ไม่ไม่
ขอทราบยศและตำแหน่งของนะครับปกติ
ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นข้าราชการเป็นลูกจ้าง ลูกจ้างบริษัท
เป็นลูกจ้างข้าราชการ
ลูกจ้างบริษัท
ลูกจ้างบริษัทนั้นนะครับแต่ แต่คำพูดคำจาคุณเนี่ยนะครับคือมีหลักการและมีเป็นข้าราชการในส่วนไหนของหน่วยงานราชการ คือไม่เคยเป็นใช่ไหม
ไม่เคยเป็นเลย
คือเป็นปกติคือจาก คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณในวันนี้เนี่ยนะครับคือ
ครับ
ใครเป็นคนแจ้งเรามา
คนที่แจ้งมาเป็นเขาบอกว่าเขาเป็นพนักงานไปรษณีย์นะครับอยู่ที่ สาขาภูเก็ตอะครับ
พนักงานไปรษณีย์
ครับ
คือในส่วนนี้เนี่ยนะครับตัวคือตัวคุณเองไม่ได้อยู่ในส่วนของนะครับพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วยถูกไหม
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
เคยทำเอกสารอะไรหายบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่เคยทำหายเลยฮะไม่เคยหายเลยเพราะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปไหน
เอกสารส่วนบุคคล เอาแล้วข้อมูล เอาแล้วข้อมูลของเรารั่วไหลมาจากทางไหนพอทราบไหม
ข้อมูลรั่วไหลอ่ะ ก็ มันมีเจ้าหน้าที่ธนาคารบางคนเขา ขายข้อมูลลูกค้าคนไหน มีบัญชีลูกค้าเขาก็ขายข้อมูลเป็นข้อมูลระบาด ฟังข่าวนะ ข้อมูลระบาด แล้วก็ แต่ถูกจับไปแล้วไอ้
คุณรู้ คุณรู้ถึงขนาดนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ธนาคารคนเนี้ย
แล้วเราเราทำไมไม่ไม่คือไม่ปราบปรามนะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับเรารู้ถึงขนาดนี้เนี่ยถูกไหมนะครับไม่ใช่แค่เจ้าที่ธนาคารนะครับจะมีในส่วน
ไม่ฟังข่าวฟังทีวีฟังทีวีอ่ะเขาว่า
ถูกไหม อ๋อ
มีเจ้าหน้าที่ธนาคาร
อืม
ไปขายข้อมูลลูกค้า
อืม และในส่วน อืม และในส่วนนี้จะให้เจ้าที่ช่วยเหลือยังไงคือแจ้งความไว้ก่อนหรือว่ายังไง
เออก็ ก็ขอแจ้งความไว้ไว้เป็นหลักฐานนะฮะไม่ต้องดำเนินคดีหรอกแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเฉย
คือ การแจ้งความเนี่ยนะครับ เจ้าที่สามารถรับเรื่องให้ได้แต่ว่าเจ้าที่ต้องขอหลักฐานในส่วนของนะครับตัวคุณเองนะครับเอกสารในการยืนยันตัวตนกับทางเจ้าที่
ครับ
บัตรประชาชนมีไหม
บัตรประชาชนมี
นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับในโทรศัพท์ของคุณเนี่ยที่คุณใช้งานอยู่นะครับถ้าผมคุยอยู่อย่างนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่าตัวคุณเป็นใครด้วยนะครับ
ครับ
สิ่งเดียวที่เจ้าที่จะขออนุญาตยืนยันตัวตนกับตัวในส่วนของผู้เสียหายที่ติดต่อเข้ามาคือมือถือที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้เราเล่นไลน์อยู่ในมือถือไหม
อ๋อมีไลน์ครับมีไลน์
ไลน์ที่เราใช้งานเป็นเบอร์โทรหรือ ไอ ดี
เออเป็น เป็นน่าจะเป็นไอดีนะ ลูกสาวตั้งให้อยู่ก็ยังงงๆอยู่เลย
เอาอย่างนี้นะครับเราเพิ่มเพื่อนในไลน์เป็นไหมครับในส่วนของผู้เสียหาย
อ๋อเพิ่มเพิ่มเพิ่มเพื่อนใช่ไหม เพิ่มเพื่อนเพิ่มได้เพิ่มได้
ใช่ครับ ผมแจ้ง ไอ ดี ไลน์ให้คุณทราบนะครับ
ไอ ดี ไลน์นะ ไอ ดีไลน์
ห้าหกแปดแปด
ห้าหกแปดแปด
สี่สี่หกสองครับ
สี่สี่หกสอง
ลองค้นหาดูนะครับว่าเจอไหมนะครับเป็นในส่วนของ ไอ ดี ไลน์
ไอ ดี ไลน์นะ ค้นหา ไอ ดี ไลน์ ห้าหก แปดแปด สี่สี่ หกสอง อ๋อเจอแล้วสภภู ภูธรเมืองภูเก็ตสภภูธรเมืองภูเก็ตใช่ไหมครับ
กดเพิ่มเพื่อนครับ กดเพิ่มเพื่อนเข้ามา
อ่าเออเพิ่มเพื่อนนะครับ
เดี๋ยวจะ ขออนุญาตนะครับวางสายจากสายด่วนที่เราติดต่อเข้ามานะครับโทรผ่านช่องทางไลน์ไปรับสายเจ้าที่ด้วย
ครับ อ๋อครับ